สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand อีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะก็เจอกันนะคะเป็นคลิปที่สองเนาะของวันนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคมตรงกับวันพฤหัสบดีนั่นเองนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็ยังเป็นการรวบรวมใบติวข้อสอบที่น่าสนใจหลายแนวทางเก็บตกที่ยังไม่ได้คุยกันนะคะก็มาคุยกันก่อนแล้วกันนะคะสำหรับนะในคลิปวิดีโอนี้ย้ำเตือนอีกทีนะคะว่าเป็นคลิปวิดีโอนะที่สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมและที่สำคัญสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ อ่ะสำหรับนะต้นคลิปแบบนี้ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะใจดีท่านหนึ่งนะที่ร่วมสนับสนุนรายการ Donate นะสนับสนุนมาทาง Super Thanks นะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะคะขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังต่อเลยแล้วกันนะคะอ่ะแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะที่ส่งกำลังใจมาให้แอดมินอ่าทางคอมเมนต์แล้วก็หลายช่องทางด้วยนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะก็มาเริ่มต้นนะคะกันที่ใบติวข้อสอบใบนี้นะคะนั่นก็คือแอดนานานะคะก็ต้องบอกว่าแอดนานาเป็นชุดเลขที่เด่นนะในส่วนของบนฟ้าหรือว่าขึ้นเหนืออย่างเดียวรอบที่ผ่านมาให้สี่กับห้ามาก็ต้องบอกว่าไม่ผ่านนะคะแปด หก เจ็ดไม่มีนะคะก็ถือว่าไม่เข้าเนาะแต่ว่าถ้าดูสถิติย้อนหลังก็จะเห็นว่าโอกาสเข้าเนี่ยบ่อยกว่าโอกาสหลุดนะคะอ่ะสำหรับรอบใหม่ก็ลุ้นดูแล้วกันนะคะสัญจรจังหวัดร้อยเอ็ดจะเป็นอย่างไรนะคะในส่วนของหนึ่งกันยายนนะคะเน้นเด่นบนฟ้าอย่างเดียวนะคะให้มาที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะตัวฟาดก็ฟาดมาให้ที่เลขศูนย์สำหรับในรอบสอบนี้นะคะอ่ะก็เจาะนะในส่วนของขึ้นเหนืออย่างเดียวเนาะก็ดูแล้วกันนะว่ารอบสอบนี้จะมาให้เห็นในส่วนของร้อยสิบหรือว่าหน่วยอย่างไรบ้างนะคะก็ถือว่าศูนย์เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่ ไม่ใช่ตัวดังตามกระแสเนาะเพราะว่าอย่างที่ทราบกัน ในส่วนของขึ้นเหนือตัวดังๆที่แบบชนหลายสำนักก็จะมีเลขเจ็ดเลขแปดหรือว่าเลขสามที่ช่วงหลังๆนี้ก็ค่อนข้างมาให้เห็นบ่อยๆเหมือนกันนะคะอ่ะสำหรับนะคะใบติวข้อสอบต่อไปก็คือแอดสุพรรณนะคะใช้ชื่อหัวข้อว่าด่วนด่วนรอบที่แล้วไม่ผ่านนะคะก็ให้มาที่เก้าแปดห้านะคะก็ไปหลุดออกที่แปดหกเจ็ดนะชุดนี้รอบที่แล้วไม่เข้ารอบใหม่หนึ่งกันยายนบอกว่าเด่นเน้นแปดมาให้นะคะแล้วก็มีความมั่นใจบอกว่าแปดน่าจะมาสำหรับรอบนี้นะคะสองตัวให้มาสามชุดด้วยกันมีห หก แปด เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า แปด นั่นเองเนาะก็ต้องบอกว่าตัวเลขที่ชนเด่นก็น่าจะเดาไม่ผิดก็คือเลข เจ็ด แปด นะคะสำหรับรอบนี้ก็ชนหลายสำนักด้วยกันนะคะแล้วบอกว่าเลขเด่นแปดก็พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้เด่นแปดมาด้วยเหมือนกันและถ้าไปดูสูตรนะที่เข้าดีต่อเนื่องที่แอดมินเคยคำนวณให้แล้วก็คือสิบบนคงที่นะคะสูตรสิบบนคงที่รอบนี้ก็ทำได้ที่เลขแปดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามาตรงกับแอดสุพรรณในชุดนี้ด้วยนะคะอ่ะใครจะอยู่ใครจะไปสำหรับรอบสอบนี้ก็ลุ้นดูแล้วกันนะคะมาต่อกันที่แอดแมงปอในชุดเขียนมือแอดมินนำเสนอไปเมื่อวานเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงในชุดสรุปพิเศษนะคะท่านใดยังไม่เห็นคลิปก็ไปย้อนดูวิดีโอคลิปย้อนหลังได้คลิปเมื่อวานนะคะสำหรับชุดนี้ยังไม่ได้นำเสนอนะคะจะเป็นชุดที่เด่นในส่วนของขึ้นเหนือและล่องใต้นะคะเด่นนะในส่วนของขึ้นเหนือให้มาที่ห้ากับสี่นะคะในส่วนของล่องใต้บอกว่าเด่นที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนั่นเองนะคะสำหรับตัวดับก็ต้องบอกว่านะคะเลขดับไฟนะของแอดแมงปอเนี่ยรอบที่แล้วไม่ผ่านนะคะในส่วนของดับไฟล่างนะคะบอกว่าให้ดับแปดแต่ผลปรากฏว่ามาสองแปด แปดมีแสดงว่าไม่ผ่านนะคะสำหรับรอบนี้นะคะใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะดับนะคะในส่วนของอ่าดิ่งล่างของแอดแมงปอหนึ่งกันยายนบอกว่าดับที่เลขสี่นั่นเองนะคะดับดิ่งล่างแอดแมงปอทุกหลักที่เลขสี่นะคะท่านผู้ชมเนาะก็ไม่ค่อยได้ไปขัดแย้งกับตัวเด่นสักเท่าไหร่เพราะว่าเด่นเด่นดิ่งล่างที่แอดมินอ่านเจอบ่อยๆจะเป็นเลขเจ็ดหรือว่าเลขตัวอื่นที่ไม่ใช่เลขสี่เนาะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ไม่ชอบสี่ก็น่าจะนะคะน่าจะ น่าจะถูกใจนะเพราะว่ามันมันดับไปแล้วว่างั้นนะคะอ่ะตามนี้เลยแล้วกันเนาะแต่ว่าสถิติเลขดับของแอดแมงปอเนี่ยก็ถือว่า ก็ไม่ได้ผ่านทุกรอบนะเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อนะคะเพราะบางท่านบอกว่าเลขดับไม่มีในกองนะนะคะอ่ะมาต่อกันที่นะคะในส่วนของเฮียถนอมกันบ้างก็ปล่อยในส่วนของตัวเดียวมาให้นะคะก็แยกออกเป็นอ่าในส่วนของขึ้นเหนือขึ้นเหนือตัวเดียวคือเลขเจ็ดนะคะในส่วนของล่องใต้ตัวเดียวคือเลขสามนั่นเองนะคะอ่ะก็จะเห็นว่าขึ้นเหนือเลขเจ็ดของอ่าคนของหวยเนี่ยนะคะจะไปชนกับดับสายแข็งของหลายๆสายไม่ว่าจะเป็นแอดรัชนกมีโชคหรือว่าหลายๆสายที่บอกว่าดับแข็งนะคะเจ็ดนะก็ต้องบอกว่าอืมนะคะดับชนเด่นก็ลองพิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะในส่วนของล่องใต้ของเฮียถนอมที่บอกว่าตัวเดียวสามเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าสามเนี่ยนะมีโอกาสมากเลยทีเดียวนะในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินเพราะว่าไปชนกับหลายสำนักที่น่าจับตามองนะคะที่แอดมินจำได้ก็มีอาจารย์กรกาลสินธุ์ก็จะเป็นเลขเด่นที่มีสามด้วยนะคะหรือว่าแม้กระทั่งแอดแว่แล้วก็หลายแนวทางที่สถิติเดินดีนะคะอ่ะก็จัดไปตามนี้แล้วก็มีเลขเด่นอีกหนึ่งสำนักที่น่าสนใจก็คือแอดประชานะคะล่าสุดปล่อยตัวเด่นบอกว่าเลขเก้ามาแน่สำหรับรอบนี้นะคะท่านผู้ชมก็แต่ว่าไม่ได้บอกนะว่าเด่นในส่วนของขึ้นเหนือหรือล่องใต้อย่างไรแต่ที่จริงเลขเก้าก็มาบ่อยมาจริงมาจังในรอบปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจับตามองไม่น้อยเหมือนกันนะคะก็ลุ้นดูแล้วกันเพราะว่าเก้าของแอดประชาที่ให้มาตัวเดียวเนี่ยก็จะไปตรงกับในส่วนของแอดวิษณุในชุดของทายาทรัฐบาลนะคะที่รอบนี้ให้เด่นหนึ่งกับเก้ามาแต่ว่าตัวเจาะตัวเน้นก็คือเลขเก้าด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ท่านใดคิดไม่ออกว่าจะเป็นเก้าอะไรเนาะแอดมินก็นำเสนอไปแล้วนะเก้าหนึ่งสองนะตัดเล่นมีเก้าหนึ่งมีเก้าสองแล้วก็สำรองที่นั่งที่เก้าสามของแอดวิษณุนั่นเองนะคะตามนี้เลยเนาะอ่ะไปต่อกันนะคะที่ในส่วนของนี่เกือบลืมไปเลยนะคะในส่วนของทิศท่าตะโกนั่นเองนะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่ารอบที่แล้วสิบหกสิงหาคมนะตัวเด่นเขาให้มาที่ห้ากับเก้าลื่นไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียวนะคะสำหรับรอบใหม่นะคะทิศท่าตะโกหนึ่งกันยายนให้ตัวเด่นเน้นมาที่สามกับห้านะเจ้าของข้อมูลเขาบอกว่ามีโอกาสไปได้ทั้งขึ้นเหนือและล่องใต้สำหรับตัวสามและห้านี้นะคะสามนะคะเขาบอกว่าเน้นที่หลักสิบให้มาที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามแปดนะส่วนเด่นห้าก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าเก้าถ้าดูสองตัวของทิศท่าตะโกจะเห็นว่าตัวที่ไปชนเด่นในส่วนของหลักสามก็จะมีสามหนึ่งที่พูดบ่อยมากนะคะเป็นเลขดังตามกระแสอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าดูเด่นห้าก็จะเห็นว่าห้าชนที่ห้าหก ห้าเก้าเนี่ยค่อนข้างบ่อยมากๆเหมือนกันนะคะตามนี้เลยนะสำหรับทิศท่าตะโกนะคะแล้วก็มีในส่วนของแอดชินจังจอมแก่นนะคะต้องบอกว่า รอบสอบที่ผ่านมาไม่ได้นำเสนอเนาะเพราะว่าไม่เห็นข้อมูลนะคะแต่ว่าผ่านเข้ารอบเพราะว่าให้มาที่เด่นหกในรอบที่แล้วและที่สำคัญเจาะหกให้มาที่ตัวรองหก เจ็ดนั่นเองนะก็ถือว่าผลงานดีเลยทีเดียวก็เลยนำมาฝากในรอบนี้นะคะสำหรับหนึ่งกันยายนค่ะบอกว่าเด่นเจ็ดแล้วก็ตัวเด่นเน้นมาที่เจ็ดเก้าสำรองที่นั่งให้ที่เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งตามภาพนี้เลยเนาะก็อย่างที่บอกไปท่านผู้ชมแบบฟังแอดมินจนแบบจำได้แล้วว่าใครให้เจ็ดมานะคะแอดมินก็ย้ำไปแล้วนะคะว่าเจ็ดมันก็เด่นมากเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีบางสำนักที่ให้ดับเจ็ดมาอย่างที่บอกไปดับสายแข็งนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดของแอดชินจังเนี่ยก็ชนหลายสำนักย้ำอีกทีแอดบิสบอลก็เด่นเจ็ดแอดใต้ฟ้าพระธุดงค์ก็เด่นเจ็ดแอดหนุ่มสุพรรณก็เด่นเจ็ดและหลายแนวทางรวมถึงแอดชินจังด้วยถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งของแอดชินจังตามความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินแอดมินชอบเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินชอบเจ็ดแปดไม่แน่ใจท่านผู้ชมชอบตัวไหนอย่างไรบ้างนะคะก็คือแนวทางนะคะก็ว่าไปตามนี้เลยแล้วกันเนาะและหลายท่านถามมาร้อยบนของแอปแอดกัปตันมาหรือยังนะคะล่าสุดแอดมินก็ได้ข้อมูลมาแล้วแต่ขออภัยไม่มีงวดเก่าเทียบว่าเข้าไม่เข้าอย่างไรเพราะว่าจำได้ว่ารอบที่แล้วแอดมินไม่เจอข้อมูลนะคะหากท่านใดมีข้อมูลรอบที่แล้วว่าร้อยบนแอดกัปตันเข้าหรือไม่ก็แสดงความคิดเห็นที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างดูแล้วกันนะแต่คิดว่าน่าจะเข้าหรือเปล่านะคะเพราะว่าสถิติค่อนข้างเข้าบ่อยเดินดีนะคะรอบนี้หนึ่งกันยายนค่ะแอดกัปตันให้มาแล้วตามนี้ก็คือเด่นแปดเด่นศูนย์แล้วก็เด่นสามนะคะเพราะฉะนั้นรูปแบบก็จะเจาะที่หลักร้อยตามภาพนี้เลยนะคะ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเองนะคะถ้าเทียบแล้วนะร้อยบนที่แอดมินได้นำเสนอไป หลายๆ อี พี แล้วก็จะเห็นว่าแอดยืนก็เป็นร้อยบนที่น่าสนใจเพราะรอบที่แล้วก็เข้ารอบนะคะรอบนี้ หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็ ห้า ของแอดยืน ถ้านำไปเทียบกับแอดกัปตันเมื่อกี้ก็จะเห็นนะคะว่าชนตัวเดียวก็คือชุด สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ ร้อยบนแอดกัปตัน ร้อยบนแอดยืนชนกันที่ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะท่านผู้ชม แต่ต้องบอกว่ามันจะมีความขัดแย้งถ้านำไปเทียบกับร้อยบนของคนบนฟ้าที่รอบที่แล้วก็ผ่านเข้ารอบ ร้อยบนคนบนฟ้ารอบนี้ไม่มีสองและก็ไม่มีสามหรือพูดง่ายๆว่าดับร้อยบนที่เลขสองและก็เลขสามนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นมันก็จะไปขัดกับนะคะในส่วนของคนบนฟ้าเมื่อสักครู่ จะเห็นว่านะคะมันก็จะมีนะแนวทางใดแนวทางหนึ่งที่หลุดในรอบนี้อย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวแอดมินจะวิเคราะห์พิจารณาร้อยบนให้อีกทีหนึ่งแล้วกันรอติดตามใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับ อี พี นี้จบครบทุกแนวทาง อี พี ต่อไปก็จะมีในส่วนของการวิเคราะห์เด่นล่างของแอดเส้นหมี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะจับเป็นชุดสองตัวให้ว่ารอบนี้นะหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยล่องใต้ของแอดเส้นหมี่เนี่ยสามารถจับเป็นชุดไหนได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะคะ คลิปนี้อ่านตัวเลขผิดพูดไวอย่างไรแอดมินต้องขออภัยด้วยฟังซ้ำเลื่อนซ้ำได้บ่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใน อี พี ต่อไปส่วนท่านใดที่สนใจจะสั่งสินค้านะคะ ก็ทักเข้ามาตาม ไลน์ ไอ ดี ไลน์ Official หรือทางหน้าเพจ Facebook นะในช่องของข้อความได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็จะส่งสินค้าทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แล้วก็รอรับสินค้าหลังส่งไม่เกินสามวันนะคะ ปกติต่างจังหวัดก็ประมาณ สองถึงสาม วันหลังส่งสินค้านะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่มีเก็บเงินปลายทางเนาะนะคะ แล้วก็ค่าส่งแค่ สามสิบเก้า บาทเหมาๆนะ ไม่ว่าจะสั่งกี่ชิ้นก็ค่าส่งเท่าเดิม สามสิบเก้า บาทนะคะหลายท่านบอกว่าแอดติดใจใส่เสื้อหลากสีแล้วแน่ๆเลยนะคะ ก็หลายท่านแนะนำมานะคะ อยากแบบว่าให้แอดมินหลากหลายสำหรับสีเสื้อหน่อยนะคะ จะได้ดูสดชื่นนะคะ บางท่านบอกว่าสีดำเหมือนสีไว้ทุกอมทุกดูแล้วไม่สดไม่ชื่นนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนตามคำแนะนำของท่านผู้ชมที่น่ารักนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ